ตอนนี้มงเขียวยังตามหลังนะครับสองศูนย์ประตูต่อสองข้อสุดท้ายครับมาเลยครับมงเขียวโยกครับโยกไปใจไปใจขึ้นหลังบ้างมงเขียวลูกนี้มงเขียวมาด้านข้างเลยมงเขียวลูกนี้ไปนะครับตัวโอ้ยลูกนี้ ได้เลยไปด้วยเดียวครับ ลุงขึ้นมาร้องแดงครับลูกนี้ก็สั้นไปนะครับเจ้าโย ไปจากเจ้านะครับ ลูกนี้จะขึ้นหลังไปครับ ฝ่ายคนสามครับจะดึงครับโยนจังหวะเดียวใหม่เจ้าหน่วยตะวัดยิงนะครับโอ้ ลูกนี้ออกหลังไปน้องนักฟุตบอลมาละฟุตบอลมา ไปเขาสั้นๆเลยครับมุกเขียวก็ไปไปครับมุกเขียวลูกนี้ลำเลียงลูกขึ้นไปลำเลียงโยกไปโยกขึ้นหลังไป มาเลยครับลูกนี้ว่าจะใดครับลูกนี้โตขึ้นมายังโยกมาด้านซ้ายด้านขวาครับมงเขียวลูกนี้โยนนะครับโยนยาวไปครับไปหาเพื่อนลูกนี้ออกไป ลูกนี้ครับไปข้างโรงรถสู้เล็กครับ ตอนนี้ครับโรงแดงทุ่มเข้ามาทุ่มมามาเจ้าดุยหมายเลขสิบแปดครับลูกนี้ว่าได้ครับอุ้ยข้อโอ้ยไปแล้วครับ เจ้า เจ้าอยู่ ครับเปลี่ยนกลางสนามไปเลยมาเปลี่ยน ขอบคุณครับ น้ำดื่มนิวดอย มาครับลงนี้วันไหนมุงเขียวจ่ายขึ้นมามุงเขียวโอเคครับไปแล้วครับมุงเขียวล็อกไปแล้วครับหมายเลขสองสามครับโยกครับสองสามโยกไปแล้วครับมุงเขียวไปเองครับโยกซ้ายโยกยังติดมุงเขียวอยู่ครับมุงเขียวลูกนี้ว่าจะได้ครับจ่ายขึ้นหลังไปมุงเขียวครับมุงเขียวยังเก็บบอลครับมองมองเพื่อนซ้ายขวาจ่ายมาเรียกเลื่อนมาหมายเลขสองสามมุงเขียวทะลุช่องไปแล้วครับมีโอกาสหมายเลขนี้ครับสิบสองโอ้โหลูกนี้ติด ร่องแดงครับลูกนี้ได้ลูกเจ็ดโมงครับลูกเจ็ดโมงลูกทุ่มครับลูกนี้ไปหมายเลขหกครับโยกครับมุงเขียวครับโยกครับหมายเลขหกจ่ายไปตรงกลางครับโอ้โหลูกนี้ไปครับติดร่องแดง ร่องแดงเจ้าบอมครับเจ้าบอม ลูกนี้เจ้าบอมจ่ายขึ้นมาครับหมายเลขสิบเอ็ดครับหมายเลขสิบเอ็ดของร่องแดงลูกจ่ายขึ้นไปทะลุช่องครับลูกนี้ยังได้ครับ ลูกนี้ออกไป โยนขึ้นมาใหม่ครับหมายเอ็ดครับลูกนี้ไปครับมงเขียวหมายเลขสิบเอ็ดครับโยกโยกไปครับบังโอ้ยนี่เพื่อนมาเติมครับลูกนี้ออกไปมงเขียวเลยครับได้ทุ่มครับหมายเลขสามทุ่มขึ้นหลังไป ไปครับจ่ายทะลุเส้นไปครับลูกนี้สามจ่ายไปตรงกลางครับเจ้าเล็กครับหมายเลขสิบของมงเขียวครับมองเพื่อนโยกไปครับโยกไปฝั่งนี้ของสนามครับลูกนี้ไปครับจ่ายไปตรงหลังเจ้าเล็กครับเจ้าเล็กยังได้บอลครับมงเขียวครับลูกนี้ตะวัดยิงครับติดร่องแรงออกไป ตอนนี้ขนาดเส้นขึ้นไปนะครับ ลูกนี้ทุ่มเข้ามาลูกนี้สัตว์จะว่าเดินใส่ขึ้นหลังมา ลูกนี้ออกไป สำหรับคู่ที่สองของรายการนะครับต่อจากนี้ไปก็บ้านใหม่ปะกับน้ำตา ตอนนี้ด้านหลังก็ดับปิ้งไปแล้วครับตอนนี้ มาดูครับบอลนะฮะลูกนี้มุงเขียวครับลูกเตะมุมลูกนี้ของมุงเขียวจะทำประตูตีไข่แตกได้หรือไม่ครับ ดูดำจุดของมุงเขียวว่าไรมุงเขียวลูกนี้โดดขึ้นมาโอ้โหลูกนี้ แรงเกินไปเพราะสนามนี้ตะกี้ได้ยินตังโคโซมันเปิดเพลงกล่าวกีฬาบอกห้าให้ห้าให้มาถึงครับมาถึงห้าให้หมดเนี่ยมี มีสองงานไปเนี่ย มันห้ามเอาไปมากลายเป็นห้ามให้ห้ามให้ เล่นเกมใหม่ครับเราเลยโอ้โหบาเลยครับตีระบบเขียวลูกนี้บุกเขียวตีร่องแรงโอ้โหลูกนี้เกือบไปครับ น้อยเดียวครับมาครับร่องแดงครับหลังจากขึ้นนำครับเล่นเร็วทันทีครับมาเองครับร่องแดงติดม่วงเขียวครับม่วงเขียวติดร่องแดงร่องแดงโอ้ยลูกนี้เกือบเหมือนกันครับตอนนี้ มีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับตอนนี้ม่วงเขียวพยายามทวงประตูคืนจนได้ครับ ดูใจขึ้นไปครับหลังเส้นเลยเขาขนาดเส้นไปเลยครับม่วงเขียวครับลูกนี้มองเพื่อนครับไปมาได้ครับจ่ายขึ้นหลังมาติดร่องแดงครับร่องแดงลูกนี้มีโอกาสได้มาหมายเลขเสียเจ้าลุยยิงโอ้ เจ้าลุยโยนครับเจ้าอยู่ โขเข้าไปครับลูกนี้ หมายเลขสิบครับหมายเลขสิบแปด จ่ายไป ตอนนี้มุงเขียวครับ ไปนะครับวันเวลาครับบ้านปีเมืองน้องครับการกีฬาเจ้าเล็กครับยิงจังหวะเดียวโอ้โห โอ้โหวันนี้เจ้าเล็กเกือบไปนะครับลูกนี้ ผู้ช่วยหนึ่งครับเริ่ม วัดลูกออกนะครับปัดลูกออกตรงนี้ ลูกนี้มาใหม่เล่นเรื่องที่ขึ้นโค้งเหมือนกันครับลูกนี้ หมูเขียวจะได้ลูกนะครับตอนนี้หมายเลขสิบสองจะเป็นผู้ทุ่มนะครับตอนนี้ ลูกนี้ ตัดจังหวะยิงมาหมูเขียวครับติดร่องแดงร่องวัวแดงจะได้ของบอลมาร่องแดงโยกมาครับโยกไปตรงกลางครับติดมงเขียวครับมงเขียวว่าไดลูกนี้ไปไม่ได้ครับลูกนี้ยังรอเพื่อนครับลูกนี้เปิดมาโยกครับไปโยกมาม่วงเขียวครับบางกับร่องแดงมาเองลูกนี้ออกไป
แดดยังร้อน
มาแล้วครับตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วเสียดายนะแดดเข้าใจไป ลูกนี้มาโยกมาร่องแรงตะวันมาติดมงเขียวลูกนี้มาแล้วมงเขียวได้โอ้ยลูกนี้ เจ้าบอลเจ้าบอล ลูกนี้ครับลูกนี้มีว่างครับ ลูก ระยะนี้ครับหมายเลขสามสิบครับของโมเขียวนะครับ กับเสาสามนะครับว่าไผ่จะเป็นผู้ยิงโยนเข้าไปครับ ลูกนี้มีโอกาสตีไข่แตกได้หรือไม่ครับมาโยนขึ้นมาโอ้โหติดครับ ลูกนี้ โดดออกไปครับ โมเขียวว่าอะไรครับ ทุ่มเร็วนาทีอย่างครับ ตอนนี้นะครับมามาเปลี่ยนกลางสนามครับกลางสนามเลยเนี่ยเนี่ย โอเคครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ เปลี่ยนไปเลยได้ครับวันนี้รอบชิงนะครับโอ้นี่แต่ว่าขึ้นมาเลยครับลูกนี้ยิงลูกนี้โอ้ย เข้าสอนเพชร
ยิงไปสองลูกแล้วเปลี่ยนบ้างเดี๋ยวพี่ลุงป๋อมเล่นบ้าง
เข้าสอนเพชรเข้าหน้าต่างมองหน้าต่างข้างบ้านลูกนี้ไปครับโยกครับยิงติดลูกเขียวลูกนี้ออกไปครับลูกนี้ รองแดงนะครับพุ่งเข้าไปหมายเลขสิบแปดลูกนี้โอ้โหบังเข้าไปครับลูกนี้โมเขียวมีโอกาสครับไปครับโมเขียวจ่ายทะลุช่องไปแล้วโมเขียวล็อกขึ้นมาไปครับเจ้าเล็กเข้าไปหมายเลขสิบครับไปเลยลูกนี้โอ้โหตะวันไปครับติดรองแดงรองแดงโยนมาติดโมเขียวครับโมเขียวลูกนี้โมเขียวหมายเลขสามสิบครับลูกนี้จ่ายเข้าไปเจ้าเล็กครับหมายเลขสิบครับเจ้าเล็กลูกนี้ไปได้โยกมาจ่ายขึ้นหลังไปครับโมเขียวครับลูกตะวันยิงลูกนี้ ติดรองแดงโค้งเข้ามาติดสองอันโมเขียวโอ้โหลูกนี้โมเขียวเก็บบอลได้ครับลูกนี้ของบอลนะครับโมเขียวลูกนี้พยายามครับล็อกครับหมายเลขสิบ เจ้าเล็กใจขึ้นหลังมา ไปทางซ้ายครับโมเขียวครับโมเขียวลูกนี้โยนไปโอ้โหลูกนี้ติด โมเขียวได้ทุ่มนะครับลูกนี้ ขอบคุณแรงใจที่ชอบครับสนับสนุนเสื้อผ้าครับโอ้โหลูกนี้เสียดายครับเจ้าเล็กลูกนี้ปล่อยขึ้นมาอย่างนะครับโมเขียวก็ยังรองแดงโยนขึ้นมาเจ้าดุยครับติดโมเขียวครับปุ่มหมายเลขหกได้บอลนะครับลูกนี้โยกไปครับโมเขียวครับโมเขียวยังได้ครับโมเขียวล็อกไปเลยเจ้าเล็กครับเจ้าเล็กว่าจะได้เจ้าเล็กไปได้ใจขึ้นหลังมาเจ้าเล็กครับลูกนี้ไปลูกนี้ลูกนะ แรงไปหน่อยครับเจ้าเล็กอืม อัดมาได้ครับ ไปตรงกลางครับรองแดง ลูกนี้ ไปครับลูกนี้อุ้ยลูกนี้ร่องแดงครับลูกนี้ครับเบียดเข้าไปเองครับลูกนี้ยังครับร่องแดงร่องแดงไปครับร่องแดงหมายเลขเจ้าบอม โยนขึ้นไปครับโอ้เจ้าดุมครับมีครับป้ายครับป้ายครับอืมลูกนี้ แต่มันเรื่องโอ้โหนะครับห้องเป็นป้ายผ้า ลูกนี้ตอนนี้ม่วงเขียวยังตามหลังครับโรงแดงไปศูนย์ประตูต่อสี่ไปครับม่วงเขียวไปไหมครับไปครับรับเรียนรู้ไป เปลี่ยนตัวนะครับลูกนี้ไปครับโรงเขียวม่วงเขียวแล้วว่าอะไรจะตีไข่แตกได้ไหมครับม่วงเขียวเราขึ้นมาอยากได้ครับม่วงเขียวบังบอลนะครับม่วงเขียวได้อาศัยเป็นลูกแขกครับบังไว้อย่างเดียว ลูกนี้ม่วงเขียวทุ่มเข้ามาครับลูกนี้ผู้รักษาประตูเจ้าหนึ่งรับไปได้ครับผู้เจ้าหนึ่งมาแล้วครับลากขึ้นมาเจ้าตุยครับเดี๋ยวขึ้นมานะครับนี่รองบัวแดงครับ นี่ครับโยกขึ้นมาจะโดยหมายเลขสิบแปดไปคืนนี้ก็ครับ ยิงหรือไม่ครับโยนขึ้นมาอันนี้ก็โหแรงเกินไปครับออกไปนอกสนามมาถึงห้าให้ มายกขึ้นมาใหม่ครับมุกเขียวครับมุกเขียวมาเป็นไงครับมุกเขียวโยกครับมุกเขียวโยกไป มุกเขียวโยกซ้ายโยกขวาติดโรแดงมุกเขียวไปติดโรแดงโรแดงขึ้นไปนะครับจัดได้มายังบัดสามารถยิงครับโอ้โหลูกนี้ ยังครับติดครับมุกโรแดงโรแดงเก็บบอลเลยครับโรแดงยืดบอลออกไปก่อนนะครับ มุกเขียวเร่งเร็วทันทีครับ มาแล้วครับตุ้มขึ้นมาลูกนี้โยนไปนะครับลูกนี้มุกเขียวโอ้กับโรแดงครับเจ้าบอล สาดจังหวะยิงของเจ้าบอลโอ้โหโอ้หลอดไปเลยล่ะ บอลก็บอลโอบาแล้ว มาแล้วครับลูกโยนเข้าไป ออกสั้นๆครับยิงลูกนี้ มาใหม่ครับม่วงเขียวโอ้โหลูกนี้ตอนไปหมายเลขสิบเอ็ด ไปเลยครับลูกเขียวครับ ตัดลูกนี้ยิงโอ้ยรับรับอะไรครับลูกนี้ ปล่อยออกไป มาดูครับม่วงเขียวครับจะทำประตูนะครับ ตีไข่แตกได้หรือไม่ครับมาดูลูกนี้ของม่วงเขียวครับวิ่งเติมขึ้นไปนะครับลูกนี้โอ้ยยังติด ลงแล้วออกไป แหมทำไมสักโค มาครับม่วงเขียวลูกนี้มาดูนะครับ ตาดูดาวเท้าติดดินโยนขึ้นมาลูกนี้โอ้ย เดี๋ยวครับลูกนี้ มาอีกครับรองแดงรองแดงดอกขึ้นมาครับติดครับลูกนี้
เหนื่อยจังเลยวันนี้ เป็นไง
ติดรองแดงได้ครับรอง
ชนะเปล่า
จะยิงได้หรือไม่โอ้ยมาแล้วครับรองแดงเบียดเลือกครับม่วงเขียวครับลูกนี้ปล่อยออกหลังไป ลูกนี้รองแดงครับ จะได้โยนเข้าไป ขอบคุณครับเลยครับลูกนี้โยงขึ้นไปขึ้นโคก เอาละครับตอนนี้ ขอบคุณกันครับนักกีฬาผู้จากกันคู่ต่อไปครับ ตอนนี้เป็นเวลาคู่ต่อไประหว่างครับบ้านใหม่กับน้ำจับ แต่งเนื้อแต่งตัวไปครับ